วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลย อ่ะ เอาสวัสดีครับแม่ วันนี้ทีแรกว่าจะไปขี่รถซะหน่อย ฝนฟ้าไม่เป็นใจเลย ฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่เลยนี่ตกไปแล้วรอบนึง แต่ตั้งเขามาอีกรอบนึง แต่อากาศดีอย่างนี้นะ ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุด คือขี่มอเตอร์ไซค์แหละ มันจะทำให้ เราไม่ร้อนด้วย ผมมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง เอาไปลองดีกว่า เดี๋ยวเป็นรุ่นไหนมาดูกัน อ่ะ บอกเลยก็ได้ คือผมจะไปขี่ Malaguti 150 ต้องไปดูว่ารถเขาแรงจริงหรือเปล่า เขาบอกรถเขาแรง เดี๋ยวผมบอกว่าเป็นไงนะ วันนี้ กลับมาอีกรอบแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปลอง Malaguti มาแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่น Madison 150 เป็นตัวใหม่ของเขาเลย ต้องบอกว่าเป็นรถที่กำลังมาแรงอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ เป็นกระแสที่วัยรุ่น กำลังฮือฮากันเลย มันจะบอกว่าเขาบอกว่ามันสวย มันโดน แต่ มันโดนตรงไหน สิ่งที่น่าสนใจที่สุด ผมว่าอยู่ที่ไฟท้ายนะ ไฟท้ายเขาโดนมากเลย แต่วันนี้ผมไปลองมานะครับในช่วงเนี่ย หมู่บ้านนักกีฬา กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ ตรงนี้จะเป็นเส้นที่ยาวเลย ต้องบอกว่า ขี่ตอนแรกอะ ทีแรกผมคิดว่ารถมันจะ กว้างๆนะกว้างๆแล้วก็จะเป็นประมาณว่าเทอะทะสูงไปหน่อย แต่พอไปคล่อมแล้วมีความ มันก็เหมือนกับรถสกูตเตอร์ทั่วไป แล้วก็เป็นอะไรที่ ที่เหมาะเจาะลงตัว ทั้งในส่วนของสรีระ ท่านั่ง นะ แต่เวลาผมมุดเนี่ย เวลารถติดติดเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า เหมือนแฮนด์มันจะกว้างๆไปหน่อย แต่ แฮนด์กว้างอ่ะไม่ใช่เรื่องของ ไปยากนะ มันเป็นเรื่องของ การควบคุมรถที่มั่นคงมากกว่า ส่วนในส่วนอื่นนี่เดี๋ยวขอกินกาแฟแป๊บนึง โอเคกลับมาใหม่ เฮ้ย ผม อยู่ตอนนี้อยู่ที่ร้านอเมซอนเป็นร้านเขียงนานะครับร้านเขียงนาอยู่เส้นเนี่ย นวมินทร์ ก็ได้ไปลองรถมาตรงนี้เองเส้นกรุงเทพกรีฑามันก็เลยใกล้ๆกันก็เลยแวะมา ก็ เฮ้ย ฝนไม่เป็นใจจริง ช่วงที่ผมไปลองอะฝนตกเหมือนกันแล้วก็ เป็นเรื่องที่ชาวมอไซค์ไม่ค่อยชอบกับเรื่องฝน เพราะผมไม่เตรียมชุดกันฝนมาวันนี้ <laughs> ต้องบอกขอโทษทีกะมาลุยเต็มที่เลยนะครับปีพูดถึงไหนแล้วเอ่ย พูดถึงเรื่องแฮนด์ มันดูจะกว้างไปหน่อยแต่ ผมว่ามันให้ความมั่นคงดีนะ เวลาขับไปด้วยความเร็วสูง รถมันไม่มีการวอกแวกเลยอ่ะ และส่วนที่ เป็นที่แบบสบายๆอ่ะขับแล้วแบบสำรวจคนที่ขี่สกูตเตอร์จะรู้เลยว่าที่วางเท้าด้านหน้า เป็นอะไรที่ เราต้องมี เราจะต้องเอาวางไว้ข้างหน้าเท้าของเรา และถ้าขับด้วยความเร็วสูงนะคุณเอ้ยสิ่งที่ช่วยเราได้คือระบบเบรก โอ้โห เมอริสันเนี่ย เป็นรถที่ระบบเบรกหลังดีมาก แทบจะไม่ต้องใช้เบรกหน้าเลยก็ได้ เพราะเบรกหลังนี่เป็นอะไรที่เอาอยู่ จริงนะ ผมวิ่งมาประมาณ131 32เนี่ย ความเร็วนะ ยกคันเร่ง แล้วก็เบรกหลัง เฮ้ยอยู่อะ เป็นไปได้ยังไง ไอ้สิ่งเนี้ยบางทีผมก็อยากจะบอกว่า บางครั้งอะการขับรถอะ มันต้องเฉลี่ยระหว่างเบรกหน้ากับเบรกหลังแต่ เมอริสัน เบรกหลังเท่านั้น ก็ยังเอาอยู่แต่ถ้าจะให้ดีควรจะบีบเบรกทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ เพราะว่ามันให้ความปลอดภัยได้มากที่สุดยิ่งช่วงนี้ฝนตกด้วยก็อย่าประมาทนะครับอย่าขับเร็วอย่างผมเลยอันนี้รถมันโล่งเลยขับ130ความเร็วสูงสุดผมได้ประมาณ132คงตัวเล็กด้วยแหละแต่ตัวเล็กอย่างเงี้ย ขี่มอริสันได้นะ มันไม่สูงจนเกินไปและไม่เตี้ยจนเกินไป อีกอย่างหนึ่งที่ทาง Morrison ให้มานะครับก็จะเป็นเรื่องของ ระบบเบรกเมื่อกี้ผมพูดถึงเบรกหลังทีนี้เบรกที่เขาให้มาคือ CBS ตัวนี้ต้องบอกว่า มันกระจายแรงเบรกถ้าเราบีบเบรกหลังล้อหน้าก็จะชะลอหรือก็จะลดความเร็วลง ส่วนในส่วนของ ระบบการสะเทือนเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็ให้มาดีนะต้องให้มาดีเลยล่ะ ต้องบอกว่าดีเลยล่ะ โช้คอัพหน้าเนี่ยให้มานุ่มนวลมาก เป็น telescopic ส่วนโช้คอัพหลังเนี่ย เป็น double spring ปรับได้5ระดับ จริงๆแล้วอะ ระดับเดียวก็เหลือเฟือแล้วให้มาทำไมตั้ง5ระดับ แต่ก็ดีนะเขาใส่ใจดีเผื่อคนซ้อนเผื่อรถบรรทุกหนักเผื่อ เราขับรถ ในทางที่มันขรุขระบ่อยๆ ก็จะปรับเป็น อีกระดับหนึ่งที่มันดีกว่านี้นะครับ ก็ ในส่วนของ เรื่องของประหยัดถังน้ำมันถังน้ำมัน เนี่ยผมเอารถมาใช้หลายวันแล้ว ซึ่งก็ไม่ถูก กับฝนหรือไงไม่รู้เนี่ยไม่ได้ถ่ายไม่ได้ทำอะไรสักทีนึงเลย ถังน้ำมันต้องบอกว่าตัวเนี้ย ผมเติมน้ำมันเต็มมาเนี่ย จากโชว์รูมที่ได้มาเนี่ย จนถึงทุกวันนี้4 วันแล้วเนี่ย ประหยัดนะ ถังน้ำมันเขาใหญ่มากเลยรู้ไหมเขาให้มา10 ลิตรโอ้โห ให้มาทำไมเหลือเฟือ <laughs> เหลือเฟือจริงๆครับ10 ลิตรเนี่ย แล้วเราขับขี่เล่นเกียบขับไปนู่นไปนี่ ใช้งานในเมือง ค่อนข้างประหยัดเลยล่ะบอกให้รู้ แล้วรถแล้วตัว Morrison ตัวเนี้ยนะ นอกจาก จะมีเรื่องของ เรือนไมล์ เรือนไมล์ต้องบอกว่าพิเศษหน่อย เรือนไมล์ของเขาเนี่ยเป็นเรือนไมล์ LED Display Dynamic Motion โอ้โหชื่อยาวจังวะ <laughs> มันดียังไงคือมันให้มันมองง่าย นะแล้วก็มันเป็นอะไรที่มองชัดเจนให้รายละเอียดมาเยอะ เวลาคุณเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะมีปีกเครื่องบินเนี่ย บินขวาเอียงขวา เวลาคุณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมันก็จะเอียงซ้ายเหมือนเครื่องบินเลยอ่ะไปมา แล้วก็ในส่วนของ รับประกันเนี่ยโอ้โหอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด รับประกันเดี๋ยววิทิ้งไว้ใช้ก่อน ผมจะบอกข่าวดีให้คนเนี้ยว่ารถรุ่นเนี้ย รับประกันยังไงนะครับแต่ตอนนี้ผมจะพูดตัวอื่นก่อน ในส่วนของไฟ ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟทั้งหมดของ ทั้งรถอะ เป็น LED ทั้งคัน Full LED ไฟหน้าเนี่ย จะมี Daytime Running Light คุณเปิดไฟหน้ามามันจะสว่างเป็นโอ้โหเหมือนรถยนต์เลย ต้องบอกว่าเหมือนรถยนต์มาก แล้วก็เวลาคุณเปิดไฟสูงไฟต่ำ LED หมด โดยเฉพาะที่ฮือฮากันมากคือ ไฟท้าย เป็นไฟท้ายที่สวยอะ่ะ วันนั้นผมขับไปเจอรถเมล์เขาบอกว่าเนี่ยพี่ผมชอบรุ่นเนี้ยแล้วครับชอบตรงไหนเขาบอกผมชอบไฟท้ายไฟท้ายสวยมากเลยโอ้โหจริงๆวัยรุ่นอิตาลีอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ก็ มาถึงตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมพูดสรุปดีกว่าว่า ตอนนี้รถตัวนี้ก็จะวางจำหน่ายแล้วนะครับ ในโชว์รูมทั้งหมด50สาขาของเขาแหละ รับประกัน3ปี นะครับ แล้วก็ 30,000 กิโล แล้วก็ ราคาอยากรู้ใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่ให้ทายในใจก่อนแป๊บหนึ่ง ราคาที่เขาเปิดมาณตอนนี้นะครับ 79,800 เฮ้ยไม่แรงอ่ะ เป็นราคาที่เขาบอกว่าจับต้องได้ แต่เป็นรถสไตล์อิตาลีน่าคุณว่าโดนไหมโดนไหม โดนอย่างนี้ต้องโดน ก็คือจับต้องได้ว่างั้นเถอะ แล้วก็ อยากจะฝากไว้ว่า ถ้าคุณอยากจะเท่อยากจะโดนอยากเป็นวัยรุ่น อิตาลี Madison 150โดนแน่ๆครับ แล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะในช่องไปทุกที่ที่อยากไปนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ